ต้นฤดูกาลโรเลนเซียมาถึงแล้วนะครับ มีกุหลาบโลเลนเซียประเภทตัดลำนะครับนี่มิตรชลจะหยิบให้ดูนะเป็นกุหลาบโลเลนเซีย ประเภทตัดลำนะครับซึ่งการตัดลำเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งว่าท่านจะได้สายพันธุ์ที่นิ่งเหมือนต้นพ่อต้นแม่เขาเลยต้นก็ไซส์ขนาดประมาณนี้นะครับมิตรชลเรียกว่าจัดวางจำหน่ายนะครับในราคาต้นละนะครับนี่เมื่อก่อน ถือว่าถ้าไม่ใช่มิตรชลมาวางจำหน่ายเนี่ยนะครับ ก็ราคาจะสูงกว่านี้แต่มิตรชลขายนะครับตัวนี้ครับต้นนี้ครับเป็นไม้ตัดลำเหมือนพ่อแม่สวยๆเลยนะครับก็สนนราคาจำหน่ายอยู่ที่200ค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ไม้สวยๆเลยแล้วก็ตัดลำมาจากพ่อแม่ที่มีดีกรีนะครับดอกนี่สวยงามมากเป็นกล้วยไม้หอมนะครับหอมฟุ้งเลยกุหลาบโลเรนเซียนะครับเบอร์